มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีธนู ไพ่ใบแรกที่จับได้ พญานาคใบที่สอง พระวิษณุ ใบที่สาม พระแก้วมรกตโอ้โหคุณผู้ชมก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูครับไพ่ใบแรกพญานาค คุณผู้ชมไพ่พญานาคครั้งนี้ผมมีเรื่องมหัศจรรย์จะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง หนึ่งวัดที่พวกคุณผู้ชมจะต้องไปให้ได้วัดนี้มีชื่อว่าวัดมหาธาตุคุณผู้ชมครั้งนี้นะครับเฉพาะชาวราศีธนูนะถ้ามีโอกาสเดินทางนะฮะไปวัดมหาธาตุคุณผู้ชมไปกราบสักการะสมเด็จเฮงให้ได้หรือพระวรรณรัตน์เฮงท่านจะมีรูปปั้นอยู่นะฮะอยู่ในโบสถ์วัดมหาธาตุไปขอความเป็นสิริมงคลที่นั่นไปขอให้กิจการการค้าทำอะไรเฮงๆทำอะไรก็ขอให้ร่ำรวยคุณผู้ชมไปทำบุญที่วัดมหาธาตุให้ได้แล้วทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะวัดมหาธาตุเนี่ยเขาจะมีการอบรมเรื่องการนั่งวิปัสสนากรรมฐานหรือการทำสมาธิ คุณผู้ชมไปให้ได้นะครับแล้วไปสักการะบูชานะครับสมเด็จเฮงไปหาให้เจอพอเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมหากรมพระราชวังบวรขอพรกับท่านให้ปกปักรักษาบ้านเมืองของเราให้กลับมาปกติสุขเหมือนเดิมแต่อย่าลืมนะครับหมุดหมายสำคัญครั้งนี้อยากให้ชาวราศีธนูไปกราบท่านจริงๆจงไปให้ได้และจงไปด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์แล้วชาวราศีธนูนะฮะอะไรที่มันติดขัดนะครับอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกมีปัญหาเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องด้านการเงินการทองก็จะดีขึ้นไพ่ใบที่สองพระวิษณุพระวิษณุเนี่ยใครผมเชื่อว่าชาวราศีธนูผมว่าไปหลายท่านแล้วเมื่ออุปสรรคมันยังไม่หมดยังไม่ออกจากชาวราศีธนูคุณผู้ชมเดินทางไปกราบพระวิษณุที่เสาชิงช้าสักครั้งหนึ่งครับ ไปขอพรอันเป็นมงคลและแปลกเหลือเกินครับเดือนกันยานี้ที่คุณผู้ชมได้ฟังคลิปไพ่รัตนะเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมไพ่พระวิษณุออกหลายราศีมากนะครับแล้วจงไปให้ได้บอกองค์พระวิษณุโปรดจงช่วยตัดอุปสรรคแล้วจงประทานโชคลาภประทานโภคทรัพย์ประทานเงินทองให้แก่ข้าพเจ้าแด่ผู้ศรัทธาองค์พระวิษณุในครั้งนี้ คุณผู้ชมไปให้ได้และจงตั้งใจ อธิษฐานจงตั้งใจขอพร หลายท่านนะฮะมีปัญหามีอุปสรรคชาวราศีธนูขายที่ขายทางไม่ได้บ้างขายบ้านขายช่องไม่ได้มาดูดวงกับผมไหว้พระวิษณุคุณผู้ชมเชื่อไหมปกติเนี่ยที่ตาบอดเขาขายได้ คุณผู้ชมว่าแปลกไหมอ่ะ อยู่ๆเขาขายได้อ่ะทั้งที่ไอ้เงินก้อนเนี้ยมันเป็นเงินที่เขาเตรียมไปใช้หนี้และอีเจ้าหนี้ก็ทวงอยู่นั่นน่ะทวงตลอดตลอดจนเขารอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ได้แต่การที่จะรอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ได้อาจจะไม่ได้เกิดจากการสักการะเพียงอย่างเดียวคุณผู้ชมรักษาศีลห้าให้มั่นคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับรักษาศีลห้าให้มั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วพยายามสวดมนต์เจริญภาวนาพยายามทำทานผู้ละจากความตนีบ้างนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจหน่อย ทั้งทำทั้ง3อย่างและรักษาศีลให้ดีเวลาเราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับคนโบราณโบราณเขาบอกเอ้ยไอ้นี่มันถือศีลเว้ยมันรักษาศีลห้าดีเว้ยนู่นนั่นนี่นี่นั่นนู่นมันทำบุญเป็นประจำเลยเว้ยอ้าวมันอยากได้อะไรก็จะได้ให้พรนั้นแก่เขา แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อไพ่พระวิษณุเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูบางทีอุปสรรคมันเยอะนะครับแล้วความดีของชาวราศีธนูเนี่ยเวลาให้ใจใครให้เต็มที่นะเวลาเลี้ยงเลี้ยงเต็มที่นะ อยากได้อะไรบอกชาวราศีธนูเลยจัดให้เลยไม่มีปัญหาเลยนี่คือความใจกว้างดุจแม่น้ำเจ้าพระยาเลยคุณผู้ชมของชาวราศีธนูอยากได้อะไรบอกชาวราศีธนูถ้าถูกใจให้หมดอ่ะ แต่ถ้าชาวราศีธนูนะเกลียดใครนะไม่ถูกใจใครนะโอ้โหมึงอย่าหวังว่าจะได้อะไรจากชาวราศีธนูหมดสิทธิ์ครับ นึกภาพออกไหมฮะคุณผู้ชมและเมื่อไพ่รัตนะเกิดพระวิษณุเนี่ยจับได้พระวิษณุชาวราศีธนูไปไหว้หน่อย ไปด้วยกันหน่อยจับมือนะฮะชวนคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาไปไหว้พระวิษณุบอกองค์พระวิษณุเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยตัดอุปสรรคให้ลูกช้างหน่อย เหนื่อยเหลือเกินแล้วแล้วลูกช้างจะหมั่นทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเราสมณะชีพราหมณ์และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ รวมถึงคนยากไร้ด้อยโอกาสต่างๆไปให้สัตว์วาจากับท่านแบบนี้ คุณผู้ชมไปบอกกับท่านแบบนี้แล้วเคราะห์กรรมครั้งนี้จะออกจากชาวราศีธนูไพ่ใบที่3พระแก้วมรกตไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่สูงที่สุดในสำรับของไพ่รัตนะ บางทีเราเหนื่อยล้ามามากมายคุณผู้ชม บางทีหันมองทางซ้ายก็ไม่มีใครหันมองทางขวาก็ไม่มีใคร พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ก็จากกันไปหมดแล้ว บางทีชาวราศีธนูสู้ด้วยตัวคนเดียว แต่คนที่เกิดชาวราศีธนูนะฮะหรือเป็นชาวราศีธนูเนี่ยเขาเป็นคนมีศักดิ์ศรีไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครแต่ถ้ามีเมื่อไหร่ละบอกเลย ในบรรดา12ราศีชาวราศีธนูเป็นราศีที่เต็มที่หรือสปอร์ตที่สุด กินกันสมมติว่าเราไปกินน่ะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจเลยนะสมมติไปกินกับชาวราศีธนูเนี่ยไปนั่งกินข้าวเนี่ยหมดกันไป 700-800 เนี่ยนึกออกไหมฮะแต่ชาวราศีธนูบอกสั่งไปเลยสั่งเป็นพันก็สั่งไป หามาจ่ายหามาเลี้ยงได้เนี่ยคือคุณสมบัติพิเศษของชาวราศีธนู ไพ่พระแก้วเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูครั้งนี้เพื่อให้เป็นความมงคลสูงสุดกับชาวราศีธนูเดินทางสักการะพระแก้วมรกตสักครั้งหนึ่งนำน้ำมนต์นะฮะที่อยู่หน้าพระอุโบสถ เอาเนี่ยดอกบัวเนี่ยจุ่มลงไปเคาะที่หัวสัก3ครั้งอะไรที่มันไม่ดีที่อยู่ในราศีธนูขอให้ออกไปทั้งหมดคุณผู้ชมเอาจุ่มอีกรอบหนึ่งเคาะหัวอีก3ครั้งสิ่งใดที่เป็นมงคลจงบังเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูใครเดินทางมาวัดพระแก้วไม่ได้ไม่เป็นไรไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านพระพิษณุโลกไหว้พระพุทธชินราชนะฮะอยู่8 ริ้วนะฮะฉะเชิงเทรานะครับไหว้หลวงพ่อโสธรนะฮะแม่กองราชบุรีหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับและโซนทางพุทธมณฑลคุณผู้ชมหลวงพ่อวัดไร่ขิงไปเลยและตอนนี้โอ้โหหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่ลงเต็มกำลังอ่ะ ภาษาดวงเขาเรียกลงเต็มกำลังอ่ะกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลม2ที่แต่ถ้าใครอยากไปนะผมแนะนำนะหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดบ้านแหลม คุณผู้ชมไป และสำเร็จเยอะผมให้คนไปไหว้สำเร็จทุกคน ผมบอกเลยและในส่วนที่2นะฮะแต่ถ้าใครเดินทางได้ครั้งนี้คุณผู้ชมมาสักการะบูชาองค์พระแก้วมรกตซะหน่อยขอความเป็นสิริมงคลครับครั้งนี้ให้บังเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูปัญหาและอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็ขอให้ผ่านพ้นไปสิ่งดีๆเริ่มปรากฏแล้วแต่อย่าไปท้อแท้ใจในโชคชะตาบอกแหมอาจารย์ฉันยังไม่รวยสักทีฉันยังไม่สำเร็จสักทีเลยคุณผู้ชมฟังให้ดีค่อยๆสร้างบุญค่อยๆสร้างกุศลเหมือนคนถามผมว่าอาจารย์ไม่มีเงินเนี่ยไปทำบุญเนี่ยไปสวดมนต์เนี่ยได้บุญไหมได้สิครับเพราะหนึ่งนะฮะการสวดมนต์เนี่ยคุณไม่ได้ ไอ้นี่เลยอ่ะไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์รักษาศีลห้าได้อย่างมั่นคงเลย นี่แหละคือกุญแจสำคัญ เหมือนเราไปสวดมนต์นะฮะเวลาเราสวดมนต์เราไปฆ่าสัตว์เราไปลักทรัพย์หรือเปล่าล่ะ เราไม่ได้ไปทำแบบนั้นเลยเนี่ยเราละเว้นจากบาปทั้งปวงบางคนเขานั่งสมาธิไม่ได้พอหลับตาปุ๊บเห็นหน้าคนนู้นลอยมามั่งเห็นไอ้นี่มามั่งเห็นไอ้นั่นมามั่งจิตใจมันไม่นิ่งแต่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งชาวราศีธนูครับผมอยากให้ไปจริงๆแล้วผมจะไปด้วยวัดพระแก้วเดี๋ยวเราไปพบปะพูดคุยกันนะคุณผู้ชมนะเหมือนวันนี้ผมเพิ่งไปศาลเจ้าไต่ฮงกงมานึกออกไหมฮะแล้วก็โอ้โหสมาชิกเขามาดูดวงเขาเจอผมแหมยืนเมาส์มอยกันสนุกเชียแล้วก็ไปนั่งกินหล่อห้างกล้วยกันนั่งคุยกันพอกลับมาบ้านก็มาลงเสียงให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยแหละ
น้ำมันสมุนไพรหมอฮัวโต สูตร original organic 100% ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ปราศจากเคมีสังเคราะห์ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ให้ความรู้สึกผ่อนคลายด้วยคุณค่าจากสมุนไพรแท้ กลิ่นสมุนไพรอ่อนๆจากธรรมชาติ นอกจากคุณประโยชน์ทางร่างกายแล้ว น้ำมันสมุนไพรหมอหัวโตยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการให้และทำความดี เพราะทุกขวดที่เราจำหน่ายล้วนมีส่วนร่วมสมทบทุนเพื่อกิจกรรมสาธารณประโยชน์ หัวใจแห่งการให้และหัวใจแห่งการแบ่งปัน คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ
เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับ ไพ่ใบแรกครับทำบุญน้ำเปล่าใบที่สองปล่อยปลาใบที่สามถวายเทียนแม่โว้ยชาวราศีธนูไพ่ใบแรกก็ทำบุญน้ำเปล่าซะแล้วไพ่รัตนะเนี่ยแปลกนะคุณผู้ชมนะผมถึงบอกว่าเวลาจั่วหัวมาเนี่ยมหัศจรรย์ไพ่รัตนะเขารู้นะว่าชาวราศีธนูเนี่ยติดขัด และคุณผู้ชมเชื่อไหมไพ่น้ำเปล่าเนี่ยเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูครั้งนี้ใครมีสตุ้งสตังนะคุณผู้ชมจะยกแพ็คหรือซื้อแค่ขวดเดียวก็ได้นะไปถวายพระหน่อย คุณผู้ชมฟังให้ดีนะบอกโอ้ยถวายพระไม่อยากถวายเลยอาจารย์แหมฉันไม่ชอบอีสมภารแถวบ้านเลยถวายเณรคุณผู้ชม ถวายเณรเลย เชื่อผม นึกออกไหมฮะหรือเบื่อทั้งพระเบื่อทั้งเณรซื้อน้ำเปล่าเนี่ยสักแพ็คเนี่ยนะคุณผู้ชมนะให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าให้เขาเก็บไว้กินหน่อย แล้วพอซื้อเสร็จบังคับท่านสักนิดนึงนะแหมให้ศีลให้พรให้เงินทองฉันไหลลื่นหน่อยสิ คุณผู้ชมบอกเลยยังไงพ่อแม่นะฮะปู่ย่าตายายคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ใจอ่อนบอกให้เองร่ำรวยนะมีเงินมีทองนะคุณผู้ชมไปทำแบบนี้ ทำง่ายๆครับไพ่รัตนะทำง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องบอกรอให้ใครมาบอกแหมอดีตชาตินะไปสักไอ้อะไรนะไปใส่บาตรเอาข้าวบูดไปใส่บาตรพระโธ่เอ้ยไข่ผมก็ คุณผู้ชมอย่าเอางี้เวลาคุณผู้ชมไปเห็นไอ้หมอดูเห็นผีเห็นวิญญาณก็ถือว่าฟังสนุกสนุกไปอย่าไปตื่นเต้นกับมันมันเซตกันหมดมันเตรียมกันหมดนะพวกนี้โธ่แหมผมรู้จักหมดนะไอ้พวกนี้ ใบที่สองคุณผู้ชมปล่อยปลา เห็นไหม เห็นไหม ผมถึงบอกเลยนะคุณผู้ชมนะฮะไพ่ปล่อยปลาเนี่ยเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู วันนี้ชาวราศีธนูเนี่ย 70% วิกฤตนะครับ บางทีหมายศาลแม่งแปะหน้าบ้านแล้ว นึกออกไหมฮะไอ้นี่ก็เริ่มทวงเงินแล้ว ไอ้หันมาทางนี้แม่งเงินกูก็ไม่ทันแล้ว ต้องเตรียมมาจ่ายทางนั้นแล้วคุณผู้ชมนึกออกไหม มันเจ็บปวดนะคุณผู้ชมนะเวลามันไม่มีเงินนะมันมีความทุกข์พอเรามีความทุกข์ปัญหาเนี่ยมันทำให้เราทะเลาะกับเมีย บางทีเมียทะเลาะกับผัว เพราะเรื่องที่มันไม่มีเงินเนี่ย คุณผู้ชมกัดใจนิดหนึ่งคุณผู้ชมซื้อปลาหน้าเขียงนะทำแค่ปลาหน้าเขียงพอนะเขาบอกโอ้ยทำสัตว์ใหญ่นู่นนั่นนี่คุณผู้ชมสังเกตไหมตั้งแต่เราทำไพ่รัตนะมานะครบรอบมาอย่าว่าครบรอบทำมาเนี่ยปีกว่าๆเนี่ยจนถึงวันเนี้ยคุณผู้ชมเคยเห็นสักครั้งหนึ่งไหมที่ผมบอกว่าเอ้ยไปปล่อยสัตว์ใหญ่ซิทำบุญสัตว์ใหญ่ซิ คุณผู้ชมเคยเห็นผมพูดไหมไม่มีครับ เพราะอะไรเหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมรู้หมดนะไอ้พวกนี้แม่งเอาตังค์ไปทำอะไร คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมผมรู้หมดนะ นึกออกไหมฮะฉะนั้นง่ายๆคุณผู้ชมไปซื้อปลาหน้าเขียง ตัวละ25 บาทปลาดุก ซื้ออะไรก็ได้นึกออกไหมฮะเอาที่ยังไม่ตายที่เป็นหน้าเขียงจริงอ่ะให้บอกว่ามึงใส่ถุงก๊อบแก๊บมาเลยเดี๋ยวกูเอาไปปล่อยให้ เวลาคุณผู้ชมปล่อยปลานะคุณผู้ชมพูดแบบนี้เฮ้ยวันนี้ข้าช่วยชีวิตเองนะ เองจำไว้นะคุณผู้ชมยกถุงขึ้นมาเลยแล้วมองหน้ามัน วันนี้ กูช่วยชีวิตมึงอ่ะมึงช่วยกูด้วยนะ คุณผู้ชมพูดแค่นี้ แล้วคุณผู้ชมปล่อยไป เดี๋ยวอานิสงส์มันส่ง อานิสงส์มันส่ง เพราะอะไรเวลาชาวราศีธนูเป็นราศีที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีอ่ะไม่เคยขอใครอ่ะในบรรดา12ราศีเนี่ยชาวราศีธนูเป็นราศีที่มีศักดิ์ศรีที่สุด นึกออกไหมฮะฉะนั้นไอการมีศักดิ์ศรีอ่ะมันก็ดีนึกออกไหมฮะแต่บางทีอ่ะเราก็อารมณ์อร่วยหน่อย นึกออกไหมฮะทำใจสบายๆหน่อยไอ้ส่วนไหนยอมได้เราก็ยอมสักนิดนึงใช้เหตุผลเข้าคุยกันแต่ครั้งเนี้ยเมื่อไพ่ปล่อยปลามันมา ไปทำ ฟังคลิปผมเนี่ยชาวราศีธนูเสร็จเรียบร้อยอ่ะไปตลาดเลยตลาดเย็นก็ได้ตลาดเช้าพรุ่งนี้ก็ได้ ไปซื้อปลามาปล่อยแล้วบอกเฮ้ยแม่งกูช่วยชีวิตเองนะเองช่วยข้าบ้างนะไม่ไหวแล้วต้องช่วยนะเอาไป ให้รอดพ้นให้ปลอดภัย คุณผู้ชมบอกแค่นี้แหละครับและทำแค่นี้ง่ายๆแล้วเดี๋ยวปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆมันจะผ่านพ้นไปชาวราศีธนูใบสุดท้ายถวายเทียนครั้งนี้ชาวราศีธนูนะฮะถวายเทียนสักนิดหนึ่ง เป็นเทียนบาทเดียวก็ได้เวลาเราไปวัดเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกไหมเขาจะได้เอาเทียนเราเนี่ยไปใช้เลยบางทีเอาเทียนเล่มใหญ่ไปไม่ได้ใช้เก็บใส่กองฝุ่นเกอะอยู่งั้นน่ะ นึกออกไหมฮะซื้อแค่บาทเดียวพอเทียนบาทเดียวเนี่ยคือเทียนเบอร์เล็กที่สุด กล่องนึงเนี่ยถุงนึงเนี่ย10 กว่าบาท คุณผู้ชมเชื่อผมแล้วไปถวายพระ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่เขาจัดดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเขาจะได้เอาเทียนเนี่ยพันพร้อมดอกไม้เลย ให้เราไปไหว้พระ ตรงนี้สำคัญนะครับ และนี่คือหัวใจจริงๆ บางครั้งแสงสว่างจะนำทางให้เรา บางครั้งนะครับ แสงสว่างก็จะนำความสุขมาให้เรา แสงสว่างจะนำทรัพย์สินนำเงินทองนำโชคนำลาภมาให้เราเช่นเดียวกัน ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชม ผมอยากให้ชาวราศีธนูที่เป็นที่รักของผมทุกท่านนะฮะช่วยพิมพ์คำว่าราศีธนู ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนา และทำทานพุละจากความตนี นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวราศีธนูทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหานังจตุสาจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสานเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริ สัมปันโนโสภิโตมุนิพงขโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ